โอ้โห ไอ้นี่แหละ โอเคฮะส่งของต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วก็ผมเกือบพังเฮ้ยชินี่ ไปฮะเดี๋ยวตัดมันก่อน เออลืมปิดเสียงปิดเสียงก่อนนะ นี่ไง ไอ้ ไปแล้ว ไปดีกว่า ไปแล้วเดี๋ยว เออไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะ ดูแมปดิครับมาดูแมป เลี้ยว เลี้ยวซ้ายปะ เลี้ยวซ้าย ใช่ปะวะ ใช่ใช่ใช่โอเค งั้นก็ไปกันเลย Let's go แค่เลยสัตว์ มึงพูดแค่นี้เหรอ โอ้โหทางอะไรวะนั่นน่ะ ทางตันเหรออ๋อส่วนแมปโอเค โอ้โคตรซิงเลย ซิงก็ผีมึงเนี่ยไม่เห็นซิงเลย ต้องดูของด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของหล่น จริงๆมันก็ไปโผล่ที่ที่เดียวกันนะเดี๋ยวไปทางทางถนนดีกว่า ทางดินมันขี่ยากนิดนึง อูดีทางถนนอ้อโคตรไกลเช็ดเก้เฮ้ยเชี่ย ดูของเนี่ยเอ้ยทำไมไม่เอายาไปใส่ข้างท้ายวะ มาใส่ในห้องนอนมาใส่ในห่วงเก่งได้ไหมเนี่ย หืมดูคือยนต์แต่งโคตรซิ่งเอ้ยเหมือนจะสิ้นสุดแล้วว่ะ นี่เป็นไง โอ้โห เทคนิคการใส่เกียร์กระปุก กูขับเกียร์โต้บางนานกูเพิ่งใช้เป็นไอชิบหาย หืมดู ดู ถามว่าถามว่าเปลี่ยนไปไหมไม่ ช้าเหมือนเดิมแล้วใส่เกียร์สามมาทำไมวะ บอกเลยว่านี่คือแล้ว เออนี่ต้องจัดจัดเกียร์สี่ไปดิ โอ้ ลงเนินแบบนี้ต้อง นี่ไง อีอ่ะ ไปเลยความเลยกูกูตายแค่ห้าสิบไว้ใช่ไหม ช้าโคตรเลย โอ้โหภูเขา เป็นการปิดแมปที่โคตรชิ หืมปาน้ำมันไปไหนวะ ฮะจะบอลจะบอลจะบอลได้ใกล้ถึงแล้ว ไอ้เช็ดแค่ ถึงไวชิบหาย เพิ่งเพิ่งจะสามนาทีเองนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวต้องมาส่งของนี่อีกอะไม่รู้ว่าเป็นไร อืมเป็นไรต้องเอาหมอมาส่งวะ อ๋อถังถังน้ำมันหมูอยู่นี่ไงวะเออเดี๋ยวต้องเติมเติมน้ำมันด้วย น้ำมันสำสำรองโอ้เชี่ย เออเบรกเอียด บึบ บับ หนึ่งมือด้วย โอเคฮะเอ่อฟูดฟูดปะ อ๋อนี่มันอาหารว่ะลืมโอเค โอเคฮะวางเลย แล้วก็ฟูดอีกอันหนึ่ง ปึ๊บเสร็จสิ้น โอเค เออไหนว่าถังมันเอานี่อยู่อยู่นี่เดี๋ยวต้องเอาน้ำมันติดตัวก็ไปด้วย เนี่ยถังน้ำมัน jerry can โอเคเดี๋ยวต้องเอามาเติมด้วยถามว่าเติมยังไงเหรอก็แค่ วางไป หยิบมันออกมา ยัดมันเข้าไป นี่ก็แก๊สอะ จะเต็มถังเรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็เอานี่เก็บเข้าไปที่เดิมแล้วก็หยิบมาโอเคได้ละ แล้วหน้าถังน้ำมันใส่ไปในหน้าหน้าท้ายเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเอาแมวยางรถด้วยนี่ก็ได้ บุ๊บ เรียบร้อย เฮ้ยหิวอ่ะนี่ ไส้กรอกอยู่อยู่ด้านท้าย เดี๋ยวกูจะหยิบไงล่ะไอชิบหาย กูจะกูหยิบไม่ได้วางเองวางเองหยิบเองไม่ได้ชิบหายโอ้ยเหี้ย พูดเร็วชิบหายเลยกินดีกว่า เฮ้ยเมื่อกี้เห็นฮอนดอกสองอันโอ้แม่เจ๊ก จะได้มันจะได้ไม่ขออีกอันหนึ่งนี่ไง เครื่องมือ โอเคเสร็จแล้วไป ไปส่งของต่อเลยแล้วกันวันนี้น่าจะส่งของได้สองที่ ตรงไหนเนี่ยต้องอยู่ไหน gas station เดี๋ยวไป shop ไหมหรือว่าไป part ก่อนไป shop แล้วกันเดี๋ยวได้ไปซื้อน้ำด้วย ไป let's go ไปอ่ะเดี๋ยวไปซื้อน้ำด้วย เดี๋ยวไปซื้อน้ำด้วยกับไปเตลินเออเปิดเปิดขึ้นมายังยังมันพูดเตลินเลยเออทุกคนเหงาไหม อ่าเหงาไหมกับการที่มันจะเตลินตั้งนาน โอเคคลิปนี้เออเอาปิกอัพไปก่อนแล้วกันเอาเอาไอ้แดงไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไอ้แต่ลินค่อยพรุ่งนี้หรือมึงไม่ก็หลังจากคลิปนี้แหละ นะ ว่าตอนไหนเนี่ยผมจะพยายามลองคิดให้มันไทยขึ้นไหมแต่ลิน ว้ายเหี้ย ทำไมทางมันเหมือนทางโคลนวะแต่ทางคือเหมือนปกติเป๊ะเลยว้ายเหี้ย ดูของด้วย ปกติโอเค โอเคแต่ทางนี้ไม่ไม่ปกติชิบหาย อือหือแต่ลินแต่ลินสร้างใช่ไหม ควายมันโดนสิบล้อชนตายหยิดแม่ ทางโคตรแบบ โอ้ย มันสะพานขาดเหรอมีหน้าทำไมมันให้ผมมาทางนี้ สะพานขาดโอ้โห ไม่ได้คุณภาพเลยไอ้เหี้ยแต่ลินดิบแม่ง ไอสัตว์ของกูเกือบหล่นไอสัตว์ โอ้ยเหี้ย หกนาทีน่าส่งของทันนะที่ขายของ แต่แต่ว่าคือแบบเออ ช้าชิบหาย ไล่กินนี่เลยมันแบบมันดูแบบ ปวดตับไหมเนี่ยอยู่กับไอ้แดงเนี่ยไอ้แดงช้าชิบหาย ไอ้เจ๊กระบานะ โอ้โห กูปวดตับเลยยิดเข้ โอ้โหขึ้นเนินขึ้นเนินจัดเกียร์หนึ่งไปหูย ไป ไป ช้าเลยรถกูหยิดแม่ ตอนลงนี่น่าจะลงได้เร็วมากนะหวังว่าน่าจะเร็วนะ แต่ว่าข้าวเอานุ่น แล้วข้าวของมาส่งเฮ้ยมาเลยตอนนี้ ไอ้กบไอ้กบเลี่ยนหลามช่วงนี้ไม่ได้ดูนานเดี๋ยว เออเออชิบหายแล้ว ชิบหายอะไรเหรอ นี่กูจะเบรกแบบขั้นสุดยอด เป็นไง ไม่ต้องมาอวดกูไอ้สัตว์จิตแม่ มันมันต้องการเลยนะร้านค้าเออเดี๋ยวต้องซื้อน้ำด้วยแล้วกูกินน้ำถังนั้นไม่ได้เลย เนี่ย เนี่ยก็ถือถังนี้มาแล้วก็ซดเลย พยาอ่อนในควา ว่าต้องเอามาส่งใช่ไหมเนี่ย กูเอาน้ำมาส่งแล้วกูต้องซื้อของจากร้านนี้ไอ้เช็ดเคได้ตังค์ปุ๊บซื้อปั๊บไอ้เช็ดเค เหลือยางแค่อย่างเดียวใช่ไหมที่ที่ที่ว่าแบบต้องมาส่งอะ โอ้ยเอาน้ำมาส่ง แล้วกูต้องซื้อน้ำกินน้ำที่กูเอามาทำไมกูไม่กินตั้งแต่แรกวะ เอ็ง เฮ้ยมันเกี่ยวว่า congratulations you had a brand level กว่าไม่ทันเมื่อกี้มันอ่ะมันแค่พูดว่า con congratulations แม่ โอเคอะเหมือนน่าจะปลดล็อกของอันต่อไปนะโอเคแล้วก็เออลืมทำไมกูลืมง่ายจังวะ เนี่ย shop เนี่ยเนี่ยน้ำเนี่ยเอาน้ำน้ำน้ำ สิบบาท ซื้อมาก็สวบแม่สิครับ อ่าสดชื่นชิบหายกูเอาขอไปส่งอย่างหนึ่งได้ไหมเฮ้ยได้ไม่ได้ว่ะตอนนาทีแล้ว โอ้ย เอ้ยแต่ลิน